อมกับพ่อใหญ่ฝ่าย ไปฟังลำ
ไปนำกันเลย ย่าง
ไปนำกันสองคน ไปฟังลำอยู่วัดบ้านสมใหญ่
ครับ
บาดนี้พ่อใหญ่อุ้มกับพ่อใหญ่ฝ่ายก็ได้เหล้าเต็มที่นะ ไปนำกันนั่นละ แก้เหล้าไปแล้ว
ฟังเด้ออม ไปเฮียน นุ่มโตนุ่มใหญ่
ไปเฮียนพ่อใหญ่เลียน ไปเฮียนพ่อใหญ่เลียน แต่ก่อนอยู่นี่ อยู่
ไปลำ หน้าวัดนี่ ไปละ ไปฟังหมอลำแล้ว หมอลำก่อนใดขึ้นมาก็
ฟังเด้ออม
มีแต่ฟังเด้ออม หีอมควายใหญ่
แม่น
แล้วก็ฟังเด้ออม ก่อนใดขึ้นมามีแต่ฟังเด้ออม ฟังพ่อใหญ่ฝ่ายไปนำกัน อมมึงอยู่ซะเด้อ กูสิเมือแล้ว
เงินกูก็เสียนำกัน
เงินกูก็ออกซอยกันจังหวะนี่
เราเหงานอน
บ่แล้วนะว่าหมอลำมีแต่ว่าให้พ่อใหญ่อมฟังเว้ย
ให้
พ่อใหญ่ฝ่ายหรอก
พ่อใหญ่ฝ่ายบ่ถืกใจ
แน่ สิถืกใจจังได๋ ออกเงินซอยกันอยู่แล้ววะ
ออกเงินนำกันอยู่
แล้วก็เปิดอาดาษนั่นแหละ
บ่ได้ฟังเด้อฝ่าย นี่ฟังแต่เด้ออม
เดี๋ยวฟังเด้ออม หีอมควายใหญ่
คืนก่อนมาก็ว่าฟังเด้ออมอยู่หั่นล่ะ
เออ หีอมควายใหญ่
พ่อใหญ่ฝ่ายแล้วเดือดร้ายก็
โอ้ย มึงฟัง
มึงฟังแต่เด้ออม เงินกูก็ออกซอยกันอยู่แล้ววะจ๊ะ
เงินออกซอยกันน่ะ หมอลำมาแล้วก็มีแต่ให้มึง
มีแต่ให้พ่อใหญ่อมฟังผู้เดียวเว้ย
ปิด